มาต้มยำปลากันดีกว่าพวกเราหิวอะต้มยำปลาตัวนี้ เอาช่วงหัวมันต้มยำเอาช่วงหัวมันต้มยำจ้ะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าต้มแบบไหน ต้มยำแบบเรียวๆต้มแบบเรียวๆต้มเครื่องไม่ครบแต่อร่อยไอ้เธอฉันทำอร่อย อร่อยมากเดี๋ยวไปดูกันเลย ตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียม นี่พริกสดจ้ะใส่เลย มะขามเปียกใส่เลย ต้มแบบเรียวๆ หัวหอมจ้า เนี่ยปลาจ้ะใส่ปลาเลยจ้ะน้ำเดือดแล้วใส่เลยจ้ะ กินคนเดียวก็ต้มประมาณหนึ่งโคมเนี่ยค่ะนี่ก็กินคนเดียวจ้ะ <laughs> กินให้เด็ดสลัดตีไปเลยจ้ะ ใส่เกลือจ้ะ ใส่ของแซ่บจ้ะ ใส่น้ำปลาจ้ะ น้ำปลา รอให้เดือดเลยทีนี้รอให้เดือดจ้ะ ต้มแบบง่ายๆต้มยำไม่จำเป็นต้องว่าให้เครื่องครบเอารสชาติเราจะ แค่มีหอมกระเทียมใบมะกรูดตะไคร้แค่นี้ก็ได้เลยจ้ะต้มยำบ้านๆไม่ต้องให้ครบ 100% หรอกจ้ะทำง่ายๆกินแบบไหนทำแบบนั้นแหละจ้ะกับข้าวไม่ต้องให้เหมือนใครจ้า เอาเรียวๆกันนี่เลยจ้า รอให้เดือดก่อนนะ เดือดแล้วจ้ะเดือดปับปับเลยจ้ะ เดี๋ยวรออีกสัก5 นาที10 นาที สัก5 นาที กระเทียมหอมตะไคร้ใบมะกรูด พริกสดจ้ะ ใส่พร้อม ทุกอย่างเลย ไม่ต้องไปคนมันมากมายเดี๋ยวมันข้าว รสชาติหอมนี้น่าจะได้นะ นี่ Saอาหารใต้นี่ทำกับข้าวนี่ส่วนมากจะไม่ต้องเติมหลายครั้งเติมครั้งเดียวก็คือว่าผ่านเลยจ้ะ นี่รสชาติหอมนี้ถือว่าได้อะ ถ้าเบาก็เบาส้มเนี่ย เดี๋ยวใส่ส้มจี๊ดไปใส่ส้มมะขามก่อน ถ้าไม่เปรี้ยวเอาส้มจี๊ดตามจ้ะ ต้มน้ำใสเขาเรียกว่าต้ม โป๊แตกต้มโป๊แตกต้มน้ำใสจ้ะ ใส่หอยใส่กุ้งใส่ปูก็ได้จ้ะต้มรวมมิตรต้มโป๊แตกอะ น้ำลายแตกหอม เข้ามาแล้วเข้ามาช่อง Saอาหารใต้และกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ ฝากช่อง Saอาหารใต้ด้วยค่ะมือใหม่หัดทำค่ะ สวยไม่สวยขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ มากินต้มยำปลากระพงขาว ต้มยำแบบบ้านๆแบบเรียวๆแบบไม่ต้องปรุงอะไรมากมายอะจ้ะ น่าจะอร่อยเลยแหละ ขาดส้มจริงๆด้วย เนี่ยใส่ส้มจี๊ดนี้จ้ะแทนมะนาวได้เลยจ้ะ เติมน้ำส้มจี๊ดจ้า แทนมะนาวได้เลยน้ำตัวนี้จ้ะ เปรี้ยวจี๊ดจ้าดเปรี้ยวสมชื่อจ้ะ เปรี้ยวและกลิ่นมันจะหอม ก็ทำน้ำปั่นขายด้วยนะตัวนี้จะหอมมาก พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น่าทานไหมพวกเรา น่าทานไหมพวกเธอ ฉันเอาส่วนจากท้องขึ้นหัวต้มยำจ้ะ ต้มยำ ต้มยำ รสชาติบ้านๆ อร่อยจ้า เสร็จแล้วจ้า ดูตะไคร้ของฉันเนี่ย ว่าเรียวไม่เรียวกับข้าวฉันอะ แบบเรียวๆ แบบเรียวๆ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาช่อง Saอาหารใต้จ้า ขอบคุณค่ะ ได้แล้วจ้า น่ากินมาก หอม